จ้า แม่น้อยสิอุ่นแกงหน่อไม้กิน แกงหน่อไม้ตั้งแต่เมื่อวาน แซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่าแม่น้อยเพิ่มไข่มดแดง เพิ่มไข่มดแดง อุ่นแกงหน่อไม้เพิ่มไข่มดแดง อุ่นแกงหน่อไม้ ใส่ไข่มดแดง แกงหน่อไม้แซ่บอยู่แล้ว เติมไข่มดแดงลงไปจ้ะ ไข่มดแดง ซิมก่อน ซิม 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 เพิ่มไข่มดแดงลงไปแซ่บแค่ใด ซิมก่อน สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินนำแม่น้อยเด้อ จ้า แม่น้อยขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ มากินนำกันกับแม่น้อยเด้อจ้า แม่น้อยมีข้าวเหนียว เนี่ย แม่น้อยก็มีข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวมื้อเนี่ย มีข้าวเหนียวจ้ะ แม่น้อยมีข้าวเหนียวมื้อเนี่ย นึ่งข้าวเหนียว มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกัน แกงหน่อไม้ น้ำดำปื้อๆ น้ำดำนะ น้ำยานางแซ่บๆ แซ่บขนาด จ้า ยังไงแม่น้อยก็จะขอตัวกินอาหารก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า แม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ สวัสดีค่ะ